นะครับ สวัสดีนะครับพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนทุกที่นะครับ ทั้งอยู่ในประเทศและต่างประเทศนะครับนะ คลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางนะครับ ในการหาวัวเข้าขายนะครับ แม้กระทั่งเป็นแนวทางนะครับ ในการเลี้ยงการขุนก็ได้นะครับนะ เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฟังไปนำนะ ดูภาพประกอบไปนำ แล้วก็คิดวิเคราะห์ไปนำนะครับ อันดับ 3 นะครับ ผมยกให้เป็นวัวอ้วนนะครับนะ วัวอ้วนจริงๆ นะพี่น้องเด้ วัวอ้วนจริงๆ นะ วัวอ้วนจริงๆ นะครับนะ ก็รับซื้อบ่อั้นคือกันนะครับนะ เวียดนามรับซื้อบ่อั้นพี่น้องนะ ถ้าแดงๆ ก็มีกัมพูชาเข้ามานะครับ ให้ราคาดีกว่า 2 ถึง 3,000 บาทนะครับ นะครับ วัวอ้วนก็จะมีกัมพูชากับเวียดนามนะครับ ซื้อกัมพูชากับเวียดนามซื้อนะครับ เวียดนามจะซื้อเยอะนะครับ เป็นหลัก แล้วก็กัมพูชานะครับ แล้วก็มีนายฮ้อยไทยนะครับ นายฮ้อยไทยซื้อเพื่อจะไปขายตลาดอื่นต่อไปนะครับนะ ซื้อไปขายต่อนะครับ งัวอ้วนก็จะมีคนซื้ออยู่สามเจ้านี่แหละครับนะ แล้วก็มีเขียงเนื้อนะครับ เขียงเนื้อ เขียงเนื้อบ่ได้ซื้อเยอะนะพี่น้องนะครับ เขียงเนื้อ เขียงเนื้อไทยนี่ซื้อประมาณหมื่นต้นๆ นะครับ หมื่นถึง 13,000 นะครับ หมื่นถึง 13,000 งัวอ้วนนะครับ งัวอ้วนนะครับ นี่คือคนที่ซื้องัวอ้วนนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับนะ มาดูนะครับ อันดับ 2 นะครับ อันดับ 2 อันดับ 2 ผมยกให้นะครับ เป็นวัวนะครับ ชาโลเล่เนาะนะครับ ชาโลเล่ ชาโลเล่ หมื่นถึง 13,000 นะครับนะ นี่ตัวนี้ 13,000 นะ ตัวนี้ผมจำได้ 13,000 นะครับนะ ชาโลเล่จะได้ราคาดีกว่าบราหมันนี่พี่น้องนะ ชาโลเล่ตัวนี้ได้ 13,000 นะครับนะ ด้วยเนื้อของเขานะครับนะ ด้วยเนื้อของเขานะครับ ชาโลเล่ ผมก็เลยยกให้เป็นอันดับ 2 นะครับ ถ้าอ้วนๆ ตันๆ นี่เพิ่นซื้อบ่อั้นเลยนะครับ นี่ แต่พี่น้องหาเข้าตลาดในแบบนี้นะครับ 13,000 บาทเนี่ยนะครับ มีราคาแน่นอนนะครับ 13,000 บาทนะครับ ตัวนี้ผมจำได้ 38,000 นะครับ 38,000 นะครับ เป็นวัวผู้นะ แต่เอามาเป็นภาพประกอบนะครับนะ น่าจะให้ได้ขายมีราคาแน่นอนนะครับ ได้ราคาส่วนตัวก็ถือว่าราคาก็บ่ได้ขี้ร้ายขี้เหร่นะครับ ตัว 13,000 นะครับนะ ชาโลเล่นะ อันดับ 2 ผมยกให้เป็นชาโลเล่อ้วนๆ ตันๆ นะครับ ตัวผู้ตัวเมียก็ได้พี่น้องนะครับ ตัวผู้ตัวเมียก็ได้นะครับ หมื่นถึง 13,000 บาทนะครับ นะ เวียดนามซื้อนะครับ เวียดนามซื้อนะ เวียดนามซื้อ เพิ่นซื้อเยอะนะครับ ซื้อเยอะ ซื้อบ่อั้นนะครับนะ ซื้อหมด ซื้อหมดนะครับ ขอให้อ้วนพี่น้อง ขอให้อ้วนนะครับ ขอให้อ้วนนี่ซื้อเหมือนนะครับ ชาโลเล่ ที่ผมให้เป็นอันดับ 2 นะครับนะ เพราะว่าเพิ่นซื้อ บ่อั้นนะครับ รอยนี่ แล้วก็ได้ราคาดี ผมก็เลยให้เครดิตตรงที่ว่าได้ราคาดีกว่าบราห์มันนะครับนะ ได้ราคาดีกว่าบราห์มัน ราคาบ่ได้แย่แฮงนะครับ บ่ได้แย่แฮงนะครับ มาดูอันดับ 1 นะครับ อันดับ 1 ผมยกให้เป็นวัวผู้นะครับ ผู้น้อยนะครับนะ 8,000 นะครับ แล้วก็สิประมาณปี 12 ถึง 15 เดือน ประมาณ 13,000 นะครับนะ 8,000 ถึง 13,000 บาทนะครับ วัวผู้ อันดับ 1 ผมยกให้เป็นวัวผู้นะครับนะ อันดับ 1 8,000 ถึง 13,000 บาทนะครับ อันดับ 1 ยิ่งช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่ล่ะพี่น้องนะ ใกล้เทศกาลปีใหม่ วัวผู้ตันๆ นี่ครับนะ 8,000 ถึงหมื่นนี่ครับนะ ขายดีมากนะครับ เป็นวัวไทยนะครับนะ หน้าไทยๆ นะครับ ท้ายสีใหญ่ๆ นี่จักหน่อยนะครับนะ นี่แหละครับ ขายดีนะครับ วัวผู้นะครับ ผู้น้อย 8,000 ถึงหมื่นหนึ่งครับนะ แต่สีแก่ๆ หน้าไทยๆ นี่ ตลาดต้องการมากนะครับนะ เพราะว่าเป็นช่วงปีใหม่มันก็มีชาวบ้านเฮามาหาไป ของภาษาบ้านเฮาก็ไปตกภูตนะครับนะ บ้านเฮาเอิ้นไปตกภูตนะ ผมก็เลยวางให้เป็นอันดับ 1 เลยนะครับนะ ชาวบ้านซื้อ แม้กระทั่งเวียดนามนี่ก็ซื้อนะครับนะ ผู้นี่ตันๆ นี่นะครับ เนื้อหลายๆ เนี่ยนะ แต่ที่สำคัญที่ซื้อเยอะก็คือมาเลเซียนะครับ มาเลเซียนี่ซื้อไปเที่ยวก่อนน่าจะเกือบ 200 ตัวนะครับนะ นัดก่อนนะครับ รวมศุกร์เสาร์นะครับ สองนัดนะครับนะ รวมสองนัด ส้มป่อยน้อย แล้วก็แยกการช่างกันทรลักษ์นี่ครับ เกือบ 200 ตัวนะครับ เพิ่นซื้อไปนะ ผู้น้อยหมื่นถึง 13,000 นะครับ โอ้ ขายดีแฮงพี่น้องนะ ผู้น้อยนะ เพิ่นซื้อเยอะนะครับ ผมก็เลยวางให้เป็นอันดับ 1 นะครับ หาเข้ามานะครับ หรือว่าสิเลี้ยงไว้ก่อนก็ได้พี่น้องนะ ถ้าอยากซื้อ ถ้าอยากเอาไว้เล็มลูกเข้านะครับนะ เอาไว้เล็มลูกเข้านะครับ ช่วงนี้นะครับ กับงัวผู้นะครับเด้อ งัวผู้นะ ซื้อง่ายขายคล่อง 8,000 ถึง 13,000 นี่ซื้อเลยพี่น้องนะ แต่สิเอาเนื้อนำก็เอาประมาณหน้าไทยๆ นี่พี่น้องนะ หูสั้นๆ หน้าไทยๆ สะโพกใหญ่ๆ จักหน่อยนะครับนะ สะโพกตันๆ นี่จักหน่อยนะครับนะ ได้พี่น้อง ขายก็ง่ายนะครับนะ แล้วก็ผู้ประมาณปีหนึ่งนะครับ หมื่นถึง 13,000 นี่ครับนะ มาเลเซียนะครับ เพชรบุรีหมู่นี้นะครับ ซื้อเยอะนะครับ นายฮ้อยภาคใต้นะครับ นายฮ้อยภาคใต้ซื้อวัวผู้เยอะนะครับนะ สีผอมๆ แหน่จักหน่อยดอกพี่น้องนะ สีผอมๆ จักหน่อยดอก เพิ่นเอาไปซื้อไปขายต่อกันนะครับ นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ พี่น้องก็คิดไปนำ วิเคราะห์ไปนำนะครับนะ เบิ่งภาพเบิ่งฟังไปนำนี่เนาะนะ คิดไปนำนะ ตัวใดมันสิพอซื้อเข้าตลาดได้ ตัวใดมันสิพอเลี้ยงไว้ได้นะครับนะ ผมก็ทำคลิปตามที่ผมเห็นนะครับนะ ตามที่ผมเห็นนะครับนะ ว่าเวียดนามเพิ่นซื้อราคาใดนะครับ นายฮ้อยภาคใต้ซื้อราคาใดนะครับนะ ช่วงนี้เทศกาลก็เป็นงัวไทยนะครับ 8,000 ถึง 10,000 นะครับนะ สะโพกใหญ่ๆ นะครับ ผมก็เว้าตามที่ผมเคยทำงานมานะครับนะ ที่ผมเคยทำงานมาพี่น้องนะครับ ส่วนงัวอ้วนตกกระป๋องนะ ผมว่าไงตกกระป๋อง ถ้าอ้วนจริงๆ นะพี่น้องนะ อ้วนจริงๆ เพราะว่ามันมีหายากแน่เลยพี่น้องนะ อ้วนจริงๆ เพิ่นก็ซื้อเบิดแล้วครับ ถ้าได้ราคานะครับนะ เวียดนามถ้าได้ราคาเพิ่นซื้อเบิดนะครับนะ เพิ่นซื้อเบิดนะครับนะ นี่ก็ท้ายคลิปเลยพี่น้องนะ มื้ออื่นวันพฤหัสนะครับ ผมก็จะเดินทางไปทางอุทุมพรพิสัยนะครับ ส้มป่อยน้อยนะครับ แยกส้มป่อยน้อย อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับนะ ตอนนี้กำลังเคลียร์ยางอยู่พี่น้องนะครับ เพิ่งกรีดได้มีดหนึ่งนะ มื้อแลงก็จะเอาอีกมีดหนึ่งนะครับนะ สองมีดผมก็พักนะ สองมีดพักนะครับ แล้วก็เก็บขี้ยางแน่ของญาติแน่พี่น้องนะ พอได้ค่ารถค่าน้ำมันเดินทางไปทำงานอีกอาชีพหนึ่งอาชีพนะครับ ที่ผมรักมากนะครับ ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอหมู่นี้ ถ่ายภาพหมู่นี้ ได้เดินทางได้ท่องเที่ยวนะครับ เจอผู้คนมากมายนะครับ เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ